สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง รถผมเสียอีกแล้วครับ <laughs> ปีนี้ ซ่อมรถเป็นว่าเล่นเลยครับโอ้โหเสียหลายอย่างมากเสียหลายอย่างมากเป็นปีที่10ของผมนะครับ รอบนี้นี่ครับไปซื้ออะไรมาแล้วครับ ลูกยางยอยพวงมาลัยขาด ที่มาที่ไปขาดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับไอ้นี่ซ่อมเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เสียเงินเท่าไหร่ครับกับอาการนี้ครับ
สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมขนนเนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียวผู้สนับสนุนจะทำวิดีโอชุดนี้
สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับคนขายกาแฟหาเงินซ่อมรถอีกแล้วครับรถเสีย วันนี้นะครับอาการของผมก็คือ ขับรถวันนั้นเล่าก่อนผมล้างรถ ล้างดูดฝุ่นเองด้วยล้างรถดูดฝุ่นนะครับวันนั้นว่างจัดไม่รู้จะทำอะไรดูดฝุ่น ดูดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับดูดตรงนี้ตรงนั้น แล้วก็ไปดูดแถวใต้คอนโซลของฝั่งผู้ขับเนี่ยใต้เนี้ยนะใต้ฝั่งคนขับเนี่ย ไปเจอเอาลูกยางอันหนึ่งนะครับไปดูดฝุ่นแหละดูด แล้วเหมือนลมดูด <laughs> มันดูดแรงเลยดูดแรง ไอ้ลูกยางอ่ะไอ้ลูกยางที่อยู่ตรงแกนพวงมาลัยตรงกลางอ่ะลูกเขาชื่อว่าลูกยางยอยพวงมาลัยลูกยางยอยพวงมาลัยลักษณะหน้าตาเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไหล่ชิ้นใหม่ผมไปซื้อมาละอะไหล่ชิ้นใหม่ มันขาดครับเพื่อนๆ ผมก็คิดว่าไม่มีอะไรมากมาย ลูกยางมันขาดโอเคมันถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปลุยน้ำไม่ได้ไป ทำกิจกรรมอะไรที่มันเสี่ยงต่อฝุ่นละอองหรือว่าน้ำมันคงไม่กระเด็นเข้ามาก็โอเคยอมรับสภาพได้โอเคขาดก็คือขาด นะ แต่แล้วเวลาพอเสร็จปั๊บติดเครื่องปุ้ม เสียงของเครื่องยนต์ดังครับ เครื่องยนต์ดังเลยไอ้ลูกยางตัวเนี้ยมันขาดแต่ผมไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรแต่ไอ้ลูกยางเนี้ยเป็นตัวเก็บเสียงด้วยครับเพื่อนๆมันจะทำให้เราได้ยินเสียงรถโดยเฉพาะเวลาที่เราขับเราได้ยินเสียงหอนของเทอร์โบฟีดฟีดฟีดเวลาที่ยิ่งเหยียบ เร็วเท่าไหร่ยิ่งดัง100 กว่านี่ดังเลย ทั้งเสียงเครื่องยนต์ก็ดังทั้งเสียงเทอร์โบยิ่งดังใหญ่เฮ้ย เทอร์โบหอนตายแล้วเสียเป็นหมื่นแน่เลยเพื่อนจริงแล้วไม่ใช่ครับลูกยางเนี่ยไอ้เจ้าลูกยางยอยพวงมาลัยเนี่ยมันจะอยู่ ตรงแถวเท้าเราเหยียบเบรกนะถ้าแถวเท้าเราเหยียบเบรกตรงนั้นมันจะมีลูกยางติดอยู่กับผนังของห้องโดยสารที่มันติดระหว่างห้องเครื่องยนต์กับห้องโดยสารเนี่ย ไอ้ลูกยางตัวนี้แหละมันขาดที่มันหุ้มระหว่างไอ้เจ้าแกนหุ้มไอ้เจ้าแกนยอยพวงมาลัยนะแกนกลางที่เราหมุนพวงมาลัยจะมีเหล็กอยู่อันยื่นลงไปทะลุไอ้เจ้า ผนังห้องโดยสารเนี่ยแหละ ไอ้ลูกยางตัวนี้ขาดแล้วมันเราจะเห็นแสงทะลุเข้ามาได้เลยเห็นแสงทะลุเข้ามาไอ้ลูกยางตัวเนี้ย มันขาดมันก็เลยทำให้ผม ควบคุมเรื่องเสียงไม่ได้เสียงเข้ามาเครียดวิตกกังวลเฮ้ยไอ้ลูกยางตัวนี้เราคิดว่าลูกยางตัวนี้มันไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายแต่เสียงมันเข้ามาเยอะมากเยอะจน จิตตกอ่ะเยอะจนจิตตกเยอะจน สภาวะจิตไม่ได้อ่ะจิตเสีย ก็เลยไปปรึกษาช่างช่างบอกว่าเป็นเพราะไอ้เจ้าลูกยางตัวนี้นี่แหละไอ้ลูกยางตัวเนี้ย มันขาดพอลูกยางมันขาดเสียงก็เลยลอดเข้ามาไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ้ายางบางๆเนี่ย เป็นตัวเก็บเสียง แบบคุณภาพดีมากๆเลยคุณภาพดีมากๆว่ามัน เอาเสียงเครื่องยนต์เข้ามาห้องโดยสารได้น้อยลงไปเยอะเลยอะน้อยลงเลยถ้าไอ้เจ้าตัวนี้ขาดและรูขาดเนี่ย รูขาดเพื่อนๆมันรูตรงกลางเนี้ยรูตรงกลางวงในเนี่ยมันขาดมันจะเป็นเหมือนเป็นลอนเป็นลอนแล้วมันขาดตรงลอนมันพอดีอันนี้รถผมใช้มา10 ปีครึ่งได้10 ปีครึ่ง อย่างว่านะครับยางมันก็เสื่อมสภาพไปตามมันเวลามันไม่ใช่โลหะมันเป็นยางมันก็เสียไปอันนี้ช่างบอกว่าไปซื้อ อย่าซื้อร้านแนะนำเลยนะอย่าไปซื้อร้านของเทียบนะให้ซื้อของแท้ถ้าของเทียบ มันเก็บเสียงเครื่องยนต์ได้ไม่เนียนครับแล้วมันมีเสียงเสียดสีระหว่างยอยพวงมาลัยกับไอ้เจ้าลูกยางตัวนี้จะมีเสียงอิดอัดอิดอัด ไม่คุ้มไม่คุ้มแล้วราคา400 300 400 บาท300 400 บาทอันนี้ของแท้ครับเพื่อนๆของแท้ซื้อศูนย์ เบิกศูนย์มา ราคา625 บาท625 บาทเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหม625 บาท ผมชี้ถูกที่ปะเนี่ยโอเคเนี่ยแถวๆนี้นะ625 บาท อะไร625 บาทเดี๋ยวไปเจอช่างอีกน่าจะอีกสัก200-300 บาท อาการนี้1,000 <laughs> อาการนี้น่าจะ1,100เดี๋ยวไปดูว่าช่างจะเก็บค่าแรงเท่าไหร่แล้วมีวิธีการอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองถ่ายวิดีโอให้ดูและแนะนำช่างด้วยช่างหมีภูอยู่แถวบ้านผมเองฝีมือแกค่อนข้างจะมีประสบการณ์ดีทีเดียวเลยนะผมแนะนำเลยช่างเนี้ยถ้าใครมีปัญหาอะไรลองมาปรึกษากับแกได้นะ search ใน Facebook เลยครับ ชื่อว่าหมีภู หมีภูฮาเฮหมีภูเฮฮาหมีภูฮาเฮอะไรเนี่ยใน Facebook อะนะ เพื่อนๆลอง search เข้าไปดูใน Facebook เขาแล้วก็ปรึกษาเขาใน Facebook ได้เลยว่าอะไรอาการเป็นยังไงแล้วเพื่อนๆจะมาทำกับเขาก็ได้นะครับหรือจะไม่มาทำเขา บริการปรึกษาให้แหละนะครับเอาเป็นว่า ไปหาช่างหมีภูกันว่าเขาจะเก็บค่าแรงเราเท่าไหร่แล้วจะทำเป็นยังไงไปดูกัน
โอ้โห อันนี้คือเทคนิคดึงเหรอ
ใช่ครับคือไม่ให้พวงมาลัย
เออเจ๋งอ่ะ
พวงมาลัยมันเคลื่อนที่ครับหรือว่าพวงมาลัยเราตรงเนี้ย เวลาเราใส่เนี่ยพวงมาลัยจะตรงตามปกติของมัน
อืม
มีคำว่าเคลื่อนที่
นี่เทคนิค
แล้วก็ป้องกันขดลวดของ ชุดสายไฟขดขาดด้วย
โอ้
มันจะมีชุดสายไฟขดของแต่
ลูกยาง อย่างนี้นะนี่แหละต้นเหตุของเสียงเข้าในรถโอเค ไม่ผิดนะ
เรียกมาครับ ไม่ต้องไปเล็งมากนะครับแต่ผมที่ทำมาร์กไว้
อืมใช่ใช่
ไม่ต้องไปเล็งอะไรมาก ตรงนี้ก็มาไม่ตรงอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่แน่นใช่ไหมยังเห็นมีแสงมาจากตรงนั้นอ่ะ
คือยังไม่ประกอบข้างในครับคือว่าต้องเป็นขั้นตอนของมัน
อ๋อแค่เข้ารูป รอยเฉยๆเดิมก่อน
ต้องเป็นขั้นตอนก่อนครับ
เดี๋ยวรอล็อกส่วนต่างๆแล้วค่อยไขให้แน่น โอ้ เยอะเหมือนกันวะ ครับผมเดี๋ยวจะมากล่าวสรุป การเปลี่ยนอะไหล่นะครับเรียกว่าอะไรนะยางกันฝุ่นพวงมาลัยหรือภาษาช่างเรียกว่ายางยอยพวงมาลัยนะครับยางยอยพวงมาลัยไอ้ตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัวเก็บเสียงไม่ให้เสียงจากห้องเครื่องยนต์เข้ามาห้องโดยสารค่อนข้างชัดเจนมากเปลี่ยนแล้วแบบนุ่มเลยห้องโดยสารผมเงียบกริบเลยมันปลาบปลื้มมากปลาบปลื้มมากกับไอ้ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆแค่นี้นี่เองนะครับแต่มีค่าใช้จ่าย <laughs> ไอ้เจ้ายางตัวนี้นะครับก็ซื้อที่ศูนย์แนะนำให้ซื้อที่ศูนย์นะอย่าไปซื้อของเทียบตามร้านทั่วๆไปนะครับแนะนำให้ซื้อศูนย์อย่างเดียวผมก็ไปเบิกศูนย์มานะบริการนะครับ มันชื่อว่า ยางกันฝุ่นแกนพวงมาลัยนะครับราคา650 บาทนะครับ แล้วก็มี อะไรวะมี ภาษีอีกรวมไปเสร็จก็625นี่คือค่าอะไรแล้วค่าแรง500 บาทค่าแรง500 บาทอันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายหลักๆนะครับที่ต้อง เสียกับการค่าบริการอันนี้นะครับแต่ก็คุ้มค่ากับการใช้รถนะครับใครที่ใช้รถ ยอมรับ ต้องยอมรับให้ได้แน่นอนแล้วเพราะว่าการเปลี่ยนอะไหล่ในการซ่อมบำรุงของรถยนต์เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับหวังว่านะครับเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้นะครับก็ คงจะได้เก็บความรู้เล็กน้อยจากวิดีโออันนี้นะครับโอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมมากินกาแฟที่ร้านผมด้วยนะครับร้านชานมคนนนท์ขายที่ตลาดน้ำบางคูรัฐนะครับศาลเจ้าพ่อจุ้ยซอยกันตนาหรือว่ามาจาก โรงพยาบาลบางใหญ่ก็เข้าไปใกล้ๆก้นซอยเลยนะครับไปกินกาแฟร้านผมหน่อยแก้วละ25 บาทใส่ฟองนมรับรองปิ๊งสวยน่าดื่มครับน่าดื่มเชิญชวนทุกท่านนะครับวันธรรมดามาที่หน้าบ้านแล้วกันซอยนวลทองโอเคบ๊ายบาย